นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับ ANDAgamer เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มา cast เกมแต่อย่างใดแต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมกันที่เกาะลันตานะครับ ซึ่งผมก็ได้มาเที่ยว แล้วเราจะไปดำน้ำกันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นช่วงเบื้องต้นก็จะถ่ายถนนให้ท่านผู้ชมดู แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ผมจะ เดี๋ยวถ้าถึงท่าเรือผมก็จะถ่ายคลิปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้จะเป็นคลิปช่วงต้นก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีตอนที่ถึงท่าเรือให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของทะเลนะครับ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชายหาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านขึ้นไปบนเรือกันนะครับ ไปไปกันหาดกว้างมาก แต่ว่าที่นี่คือหาดคอกวางนะครับ แดดร้อนมากเลยท่านผู้ชม
วันนี้อากาศดีมาก
นี่แดดนี่คือจัดมากเลยฮะอ๋อที่ชายหาดนี่มีเปลือกหอยเต็มเลยครับ
เปิดตัว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปต้นขึ้นเรือนะครับ เพราะว่ามันต้องเดินผ่านน้ำแล้วจะลำบาก เอาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรือก็กำลังจะออกแล้วเราได้มาอยู่บนเรือเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เรือเรากำลังจะออกแล้วนะ ตอนนี้เครื่องเริ่มติดแล้วครับ อันนี้คือน่าจะถ่ายได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรือออกแล้วมันก็จะเร็วแล้วก็แรงนะครับ นี่ข้างล่างก็น้ำใสฮะใสมากเลยครับพอเดี๋ยวเรือออกเดี๋ยวเราก็ต้องตัดไปอีกทีนะครับ เดี๋ยวอุ้ยเอาเหมือนฉลามเลยครับทุกคนดูในน้ำสิเหมือนไหมครับ เออกันเดี๋ยวถ้าเรือเราถ้าเรือถึงจุดหมายเนี่ยครับ เราก็นั่งสปีดโบ๊ทเรือนี้จุดหมายก็คือเกาะลอกแล้วก็เกาะห้านะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งไปจนกว่าจะถึงนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปตอนดำน้ำให้ทุกท่านดูนะครับเอาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่เกาะลอกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเราจะลงมาจากท่าเรือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบๆก่อนอันนี้ก็มีเรืออุทยาน คือตรงนี้จะเป็นสวนอุทยานนะครับ ถ้าเกิดใครที่จะมาก็ต้องจ่ายตังค์ห้าสิบบาท เออคนไทยสี่สิบเออต่างชาติสี่ร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปะการังแล้วมีลูกปลาเต็มไปหมดครับ นี่คือสะพานนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกท่านดู มีคนบ้างไปมานะครับโอเค เดินไปเรื่อยๆนี่ก็จะเจอปะการังตามข้างทางตลอดทางเลยนะ นี่เราก็มาถึงจุดตรงนี้คือมันจะเห็นทุกทุกท่านเห็นใช่ไหมครับมันจะมีทุ่นอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นทุ่นที่ให้คนว่ายน้ำได้ ตรงนี้คือเขตที่คนเขาสามารถว่ายน้ำได้นะครับ ตรงส่วนทุ่นก็มีปะการังเล็กน้อย อันนี้ก็สมอ รู้สึกว่าเดินตรงนี้มันจะสนุกมากเลยครับ
แต่กล้อง
โอ้
วันนี้เอาช่างภาพส่วนตัวมาด้วย
ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางแล้วตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว จะพาทุกท่านเข้าไปชมในอุทยานอีกทีหนึ่งนะครับ ข้างในอุทยานก็จะมีต้นไม้ แน่นอนอุทยานไม่ต้องมีต้นไม้อะครับ ถึงข้างในแล้วนะครับ นี่ แล้วก็เข้าเขตอุทยานแล้ว ตรงนี้ก็จะมี จุดคัดกรองโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องรักษาตัวเองให้ดีนะครับ <laughs> นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นป้ายเตือนต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นที่ที่ ค่อนข้างสงบ มีเสาธงด้วยครับ เพื่อเอาไว้เคารพธงชาติ ตรงนั้นก็น่าจะเป็น เอ่อ ตรงที่เขาไปถามครับ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ข้างในก็จะมีโต๊ะนั่งต่างๆนะครับ โอเค รู้สึกว่าตรงนั้นก็เป็นที่ทำการหน่วยพิทักษ์ครับ นะฮะ ที่ทำการหน่วยพิทักษ์ โอเค งั้นเดี๋ยวก็ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมก็น่าจะ เรามาต่อกันเลยดีกว่า ก็ตรงนี้ก็จะเข้ามาเป็นโซนอุทยานแล้วนะครับ เข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆจะ จริงๆก็อยู่ในโซนอุทยานนะครับ โอเค ก็เข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆจากตรงนั้น ตรงนั้น แล้วเราก็จะ พบกับต้นไม้ใหญ่ๆ นั่นฮะ ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีโต๊ะที่นั่งมากมาย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโซนทานข้าวนะครับ มีน้ำดื่มแจก โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เจอสถานการณ์วิกฤตนะครับ จระเข้ยักษ์บุกครับ นี่จระเข้ยักษ์ครับท่านผู้ชม
มังกรโคโมโด
จระเข้ เดี๋ยวนะครับ โอ้
เฮ้ครับ อืมโอเคอะ
ในอุทยานนี้มีเฮ่เยอะมากเลยนะครับ
มาเรียกว่าโคโดโมะ พี่น้องกัน โอ้พี่โคโมโด นี่ไม่ใหญ่
ตอนนี้เยอะมากเลยนะครับ
ไม่พี่ที่หลังบ้านเพื่อนผมอะตัวใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ โอ้โหดูใกล้ๆกันนะครับแบบชัดๆ
นี่ยังไม่ใหญ่มาก
มีเป็นร้อยตัวทีนี้
ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยปลาไปให้
อันนี้อันนี้อันนี้คือหลานมันแล้ว
อันนี้ไม่ นี่ไม่ดุเพราะว่ามันไม่มันไม่ได้เฝ้า
โอ้โอ้
โอ้ยดูมีที่ว่าไล่กัดก็มี
ไข่
ถ้าเกิดเจอสถานการณ์คับขันอย่างนี้เดี๋ยวผมจะอัดมาให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับเดี๋ยวจะเจอตัวเหี้ยบุกแล้ว
มันเลี้ยวมาแล้ว
แล้วนะครับท่านผู้ชมจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วตอนนี้เราก็ได้เวลากลับ เรือแล้วครับเขาเรียกขึ้นเรือแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านไปที่เรือเลยดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปดำน้ำอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ ถ้าแบตกล้อง โกโปร ไม่หมดนะครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันนะฮะ ตรงนี้ก็ได้ถ่าย โกโปร แล้ว ครับโอเคนะครับเขาเป่านกหวีดเรียกเรา เราก็ต้อง รีบไปก่อนที่จะโดนทิ้งนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงรีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยตรงนั้นก็จะเป็นส่วนที่เราลงจอดนะตรงแถวโขดหินตรงนั้นเลยประมาณนั้น นั่นฮะ นี่แล้วเราก็เข้ามาถึงรีสอร์ทแล้วนะครับนี่คือรีสอร์ทที่เรามาจะมาพักในคืนนี้นะครับ ชื่ออันดาเลนะครับอันดาเลบูติรีสอร์ท เดี๋ยวเราจะไป ล้างเท้านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนเข้าไปดูข้างในรีสอร์ทกันดีกว่าครับ ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับเดี๋ยว สระว่ายน้ำ นี่มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวผมต้องล้างเท้าก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ มีก็สัมภาระทั้งหมดที่มีนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเหนื่อยมากเลยครับวันนี้ไปแล้วครับบาย